สวัสดีครับ วันนี้เรามาขน ถั่วกระป๋องอะ ถั่วกระป๋องอัดเม็ดเหรอวะ นี่ครับ 16,000 ปอนด์ไอ้ 16,000 กิโลนะ วิ่งจากบริษัท Euro Goodies ไปบริษัทเดียวกันนี่แหละ ไปรับอันนี้ เดี๋ยวไปย้อมสีซะหน่อยนะ ตู้เป็นสีขาว ขาวส้มเขียว โอเค ขาวเยอะหน่อย มาแล้วครับ <laughs> ย้อมสี ขาวส้มเขียวรอบนี้ ย้อมสีตาม สินค้าของเราเลยนะ ขาวส้มเขียว ส้ม ส้มข้างล่างไหม มันส้มประมาณไหนวะ ส้มประมาณนี้ป่ะวะ เขียวนี่ก็ นะ ประมาณนี้ไหม น่าจะอย่างนั้น ขาวส้มเขียวครับ ไป กลมกลืน นี่นะ สีนี่นะ เดี๋ยวดูว่าไปรับของแล้วสีตรงกันหรือเปล่า เปิดไฟก่อน ปึ๊บปึ๊บ เปิดไฟให้เรียบร้อยเพื่อน ไปได้ อันนี้เราตั้งให้แบบทั้งเบรกก็เป็น air lock เขาเรียกอะไรวะ air brake simulation trailer ก็เป็น advanced trailer นะ grouping เอาแบบ ทุกอย่างอะตอนนี้เป็น advanced หมดเลย ระบบน้ำมันก็เป็น realistic อะไร fuel สักอย่าง <laughs> advanced หมดทุกอย่าง ไฟแดง เฮ้ยบริษัทนี้ของสวยเว้ย เซต้า ไอบริษัท ของเราเนี่ยนะ บริษัทไอ Euro Goodies เนี่ยมันมีตั้งแต่ Euro Simulation ภาคหนึ่งเลยนะ Truck Simulation ภาคหนึ่งอ่ะ มันก็มีแล้วนะ เฮ้ย เอาวะ สีใกล้เคียงอยู่นะ สี นี่เอาว่ะใกล้เคียงไว้ดูท่าทางใกล้เคียง ตู้ไหนวะ ตู้นี้ถั่วกระป๋องครับรอบนี้ เราต้องจอดให้มันเป๊ะๆนะ ไม่อย่างนั้นเทรลเลอร์มันจะไม่ให้เราล็อก ต้องเป๊ะ เป๊ะ อุ้ยเลยเลยเลยอุ้ยเป๊ะว่ะได้ว่ะ โอเคเป๊ะเว้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ นี่ สีก็ใกล้เคียงมากครับโอ้โหนี่เป๊ะมากรอบนี้ถือว่าเป๊ะมาก ถ่ายรูปไปก่อนหนึ่งที เป๊ะผุดผุด พี่ถ่ายเหมือนส่งงานแล้วเลยนะ อารมณ์เหมือนส่งงานนะครับแต่ว่าสีเราเป๊ะจริงๆ โอ้โหนี่นึกว่าบริษัทเดียวกันย้อมมาให้ <laughs> อันนี้เป๊ะมากอะย้อมเป๊ะมาก ไปเพื่อน ออกเดินทางได้ ทำไมเราอยู่บนวะบริษัทนี้มันอยู่ข้างบนไอ้นี่วะอยู่ชั้น2วะถนนระดับสูง เดี๋ยวดูเส้นทางฮะ เราไม่ได้ไปนะหรอกเราไปเส้นนี้ เราจะไปเส้นนี้ต่างหาก เอ้ยผิด เดี๋ยว ประมาณนี้ก่อนกรึกแล้วค่อยมานี่ กรึก โอเค2ขยักนะ ไปได้ ตบไฟออกซ้าย รถมาไหม ค่อยๆเลี้ยว โอ้โหแรงดีมากเว้ยคันนี้ ของเบามั้ง ของ16ตันเอง เบาๆนะ เราใช้เป็นแมนนะ TGX คันนี้เป็นรุ่นโมเดิร์นสุดแล้วครับ มันก็เลยมีกล้องในรถนะ ไม่มีกระจกนะรุ่นนี้โอ้โหหลบหลบ โอ้โห เกือบไป ไถไปนิดนึงนะ แต่ damage ยังไม่ขึ้น โอเค ตั้งเอาเฮ้ย80แล้ว 80 แล้วจัดไปเอาไปเหลือ 50 อีกแงง เอา70อีกแล้ว <coughs> เท่าไหร่กันแน่วะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้เราอยู่ที่ โปแลนด์นะ โปแลนด์50คือเมืองฮะ ถ้าเป็น local 70 express 80 โอเค local 70 express 80 ปัญหาก็คือ local กับ express อะมันมองใกล้ๆกันมากนะ เรามองไม่ค่อยออก ว่าเส้นไหนมันเป็น express ถ้าดูที่ความเร็วเท่านั้น แต่อย่างนี้มันขึ้นอ่ะ นี่ 80 แล้ว แสดงว่าเป็น express แล้วเห็นไหม คือมันแทบไม่ต่างอ่ะ express กับ local นะ แยกกันยากเลย แต่ถ้าเป็นมอเตอร์เวย์เนี่ย อันนี้ชัดๆมอเตอร์เวย์เส้นใหญ่ๆกว่านี้ แล้วมันมักจะมีอะไรกั้น มันไม่มีพวกนี้มาอยู่ข้างๆหรอก มันต้องมีอะไรกั้น มีรั้วมีอะไรสักอย่างกั้นแบบ รั้วกระจกอะไรเงี้ย กั้นด้านนอกอะนะ มันไม่มีทางมีแบบพวกเนี้ย ไม่มีทางมีต้นไม้มาอยู่เงี้ย แต่ทำไมความเร็วมันเขียน 90 วะ แต่กันแน่ ความเร็วพี่น้อง เบรกหน่อยเพื่อนครับ เบรกครับผม โอ้ ไปเพื่อน 80 อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยถือเป็นอาจจะเป็น ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีมั้งใช่ป่าวะ เป็นไปได้นะ เส้นนี้อาจจะเป็นมอเตอร์เวย์ละ เพราะมีกำแพงละ ตบไปดิ ตบไป 90 ดิ ดูว่าโดนจับไหม เราตบไป 90 แล้วนะ อย่างเงี้ย เส้นอย่างเงี้ยน่าจะเป็นมอเตอร์เวย์นะ เนี่ยมีกั้นเนี่ย มันจะมีกั้นละ กั้นกำแพง เพื่อการใช้ความเร็วไง ไปเลย 90 <laughs> วัดใจไปเลย ดูว่าโดนปรับเปล่า เราพยายามจะเล่นแบบไม่ให้โดนปรับนะ ไม่ให้แบบฝ่าความเร็วอะไรเงี้ย อุ๊ย อ้าว เตียงอยู่ข้างหน้าพอดีเพื่อน โอกาสจังหวะเหมาะ นอนเลยแล้วกันครับ อาจจะต้องนอน2ทีนะ 6 โมงเหรอ 6 โมงบวก 9 ตี 3 ต้องนอน2ทีละ เติมน้ำมันไหมล่ะ เติมสักดอก เติมเงียบๆ แปะเข้าไปทีหนึ่ง จ่ายตังค์ให้เขาหน่อยครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเรานอนฟรี <laughs> นี่มันมีบอกความดันเปล่าวะอยากได้ความดันนั่นแหละ อยากได้ความดัน เฮ้ยเดี๋ยวนะนอนยังไงวะอ๋อนอนนี่ ให้นอนราบ <laughs> นอนราบนอนราบไป ฟรับ สองที เบิ้ลไปเพื่อน นั่นแหละ ของเราเป็น external นะ นอนได้เรื่อยๆฮะ แจ่มเลย เนี่ยถนนอย่างเงี้ย ถนนอย่างงี้น่าจะมอเตอร์เวย์นะ หรือเปล่าวะ เนี่ย เหยียบไปเลย 90 เลยนะ แล้วเราตั้ง cruise control ไป 90 ดูว่าจะโดนปรับไหม อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้นี่มัน อุ้ย อย่างนี้คงไม่ใช่แล้วว่ะ อันนี้เนี่ยต้อง 80 ละ เดี๋ยวลดความเร็วลงนะ เราจะขับตามกฎหมายนะ ถ้าเส้นประมาณนี้ไม่น่าใช่มอเตอร์เวย์ละ <laughs> มันมี ไอ้พวกนี้อยู่ไง คือถ้าเป็นมอเตอร์เวย์อะรั้วมันไม่เตี้ยอย่างนี้หรอก มันต้องรั้วต้องสูงกว่านี้ แล้วก็จะไม่มีอะไรมาอยู่ใกล้ๆด้วย อันนี้อาจจะเป็นแค่ expressway expressway ก็เหมือน local road แหละ แค่มันทำให้ดีกว่าเท่านั้น มันแยก บางทีแยกกันยากเลยนะ expressway กับ local road เนี่ย เพราะบางที local road มันก็ทำดีนะ <laughs> มันแยกกันยากอยู่ อันนี้เราสบายนะ ความดันเราเต็มอะ พร้อมจะเบรกได้เรื่อยๆตอนนี้นะ เดี๋ยวพอเราใช้เบรกเมื่อไหร่เนี่ย ความดันมันจะลดไง ถ้าเรายิ่งเบรกแรงก็ความดันก็จะลดเร็วมาก ถ้าเกิดความดันเราไม่มีก็จะลำบากแล้วครับ มันจะลำบากตอนสตาร์ทด้วยนะ แล้วตอนออกตัว กับตอนเบรก 2 อย่างเลย เปิดไฟกระพริบ เฮ้ย โดนอะไรวะ ปรับอะไรเพื่อน อ๋อ เหลือ 50 ทางอันนี้ครับ เหลือ 50 ตายสิ อุตส่าห์เปิดไฟให้แล้วยังโดนปรับอีกเหรอ นี่ อุตส่าห์เปิดแบบไฟ hazard เนี่ยนะ เห็นไหม ไฟกระพริบ ยังโดนปรับอีกเหรอเพื่อน 70 เห็นไหมเนี่ย70 เมื่อกี้ถือเป็นlocal road นะ อันนี้ 80 ถือเป็น expressway คือมันแทบไม่ต่างอ่ะ คือ มันดูไม่ออกหรอก expressway กับ local road นะมันดูเหมือนมากเลย บางทีก็เป็น express บางทีก็เป็น local อ่ะมันงงเหมือนกัน แต่อย่างเงี้ยน่าจะเป็น local อยู่นะ ไอ้น่าจะเป็น express ละอย่างเงี้ย เป็น expressway เอาไปไปเพื่อนเพื่อน ไป ถนนแคบแคบ ถนนยูโรนะแคบแคบครับ ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ดีครับ ใช้จอข้างในนะ ใช้เป็น จอ LED มั้ง กล้องอยู่ข้างนอกแล้วก็ กล้องมาอยู่ข้างบน เพราะงั้นเราก็สามารถมองทางซ้ายได้โดยไม่ติดขัด ไม่ติดกับกระจกนะ บางทีมองไปกระจกมันบังสายตาเราเอง อันนี้ก็ติดอยู่ข้างบนเลย เจ๋งเป้งครับอันนี้ โมเดิร์นนะ แต่คิดว่ามันคงไม่ทำ มาตรฐานของไอ้นี่ครับ ของ เครื่องยนต์นะ ตอนนี้มันเป็นยูโร6ไง แต่คิดว่ามันคงไม่มีเกินยูโร6แล้วล่ะ มันคงไม่เกินแล้วล่ะ เพราะว่ามันจะเป็นรถไฟฟ้าแล้วดีกว่านั้นอะ <laughs> ยูโร6มันก็แบบ มลพิษน้อยมากแล้วไง เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห น่าจะตบซ้ายนะเมื่อกี้ ไม่ทันนะ น่าจะตบกี้น่าจะตบซ้าย เลี้ยวมาพอดีเราติดไปแล้วไง เปลี่ยนไม่ทันติด คันหน้าแล้ว ยูโร6ตอนนี้มันก็มีตั้งแต่อะไรอะ E B C D E ขึ้นไปเรื่อย ยูโร6ก็มีเป็นแบบเป็นเวอร์ชันอีกมั้ง เวอร์ชันของยูโร6เอาเฮ้ยความเร็วเกินแล้วเพื่อนต้องตบลงไป2เพื่อน ตบลงไปอีก1เฮ้ย โอ้ยเกินมานิดเดียวเองโหเกินมา3เมื่อกี้ที่เรา53เรา53โดน โอ้โหแม่ง โหดเกิน53โดนเหรอ เกินนิดเดียวเพื่อนเดินหยวนไม่ได้เลย มันขับอย่างระมัดระวังนะยังโดนอีกอะ รถมันเยอะจังวะเนี่ย เยอะไปไหนวะรถเนี่ย เกะกะเหลือเกินให้วิ่งแล้วติดไปหมดเลย เอาเลี้ยวไม่เลี้ยว ตอนนี้อุ่นใจครับ ความดันเบรกยังดีอยู่ครับยังเต็มนะความดันเยอะแยะเลย ความจริงมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ตอนแรกเราน่าจะไปใช้ลมเยอะตอนแรกที่จะไปต่อพ่วงอ่ะแล้วเราใช้ลมเยอะไง แล้วพอเราใช้ลมหมดอ่ะมัน ไม่ฟื้นนะถ้าเกิดเราไม่วิ่งอย่างเงี้ย ถ้าเราวิ่งอย่างเงี้ยมันจะฟื้นขึ้นมาเร็วลมมันจะดูดกลับมา แต่ถ้าเกิดเราสมมุติเราต่อพ่วงใช่ไหมเราต่อพ่วงอยู่แล้ว คือรถเรามันจอดอ่ะแล้วมันขยับไปขยับมานิดเดียวอ่ะเพื่อต่อพ่วง แล้วสมมุติว่าเราใช้ลมจนหมดเลยอ่ะ นั่นแหละอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะมีปัญหาแล้วครับ ขอแซงหน่อย อุ้ยตบ ขอเลี้ยวหน่อย70โอเค เราตั้งไว้80 <laughs> อันนี้เป็น local road ละ อุ้ยรถทัวร์ นะตั้งไว้70นะรอบนี้ ต้องปรับให้เร็วนะต้องฝึกไอ้นี่ครับฝึกปรับไอ้ความเร็ว cruise control เนี่ยต้องตั้งไว้นะ ตั้งให้มันจะมีตั้งแบบว่าเพิ่มทีละ5แล้วก็ลดทีละ5ไง เดี๋ยวต้องกดให้เร็วเลยพอความเร็วมันเปลี่ยนว่ากดปุ๊บปุ๊บ cruise control เปลี่ยนความเร็วทันทีครับเมื่อกี้80แล้วก็กด2ทีเด้งมาเป็น70เนี่ย ไม่โดนแน่ครับ แต่บางทีก็โดนล่อซื้อนะตำรวจมัน วิ่งสวนมาจังหวะที่ถนนเปลี่ยนความเร็วอะ <laughs> วิ่งสวนแล้วพอดีแม่ง เหมือนมันกะไว้อยู่แล้วไงโดนอยู่แล้วอย่างนั้นนะ เนี่ยแล้วตั้ง cruise control 75 70แต่บางที มันลงเนินมันก็เป็น75นะ ถ้าตำรวจมาก็น่าจะซวยนะอย่างนั้น มันก็ถือว่าเราเกินอีกเมื่อกี้เกินไป3มันยังนับเลย วิ่ง 53มันความเร็วมัน50ไงวิ่ง53โดน700 โหดเกิน ตำรวจเมืองนี้ น่าจะรวยนะรู้สึกน่าจะรวย หักทีละ700 700 82 กิโลเมตร ไปเส้นนี้เส้นสีเทานะ หนีเข้าไล่เว้ย วิ่งเข้าไปในสวนเลย ความเร็ว70ชิลครับ ข้างหลังก็ชิลฮะ ชิลเลยครับ ถนนนี่ชิลมาก ตำรวจมาอีกแล้วเสียตังค์อีกแล้ว เหมือนเจ้าหนี้เลยแม่งวิ่งมาปื๊ดปื๊ดทีกระเป๋าหลุดเงินออกจากกระเป๋าตลอดเลย ติ๊งติ๊งขึ้นมา <laughs> วิ่งทวงหนี้เราอยู่เนี่ย โอ้เบนซ์ฮะเบนซ์ เดี๋ยวรอขับรุ่นใหม่เลยนะตอนนี้รุ่นนี้ยังไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่รอขับรุ่นใหม่ด้วยเดี๋ยวมันจะมาแล้วไง Actros 5ดูได้ว่าจะเจ๋งขึ้นเปล่าขอให้เครื่องมันลดเสียงลงหน่อย ข้อแรกเลยนะเครื่องเสียงดังเกินครับ ไฟเลี้ยวก็เบาเกินครับ เสียงไฟเลี้ยวอะเบาเหลือเกิน เสียงแตรก็เบามาก มันทำแล้วมันสวนทางกันหมดเลยนะ คือมันควรจะ invert ทั้ง3อย่างเนี้ยไอแตรมันควรจะดังใช่ไหม ไอไฟเลี้ยวมันควรจะเสียงมันจะแบบเตือนหน่อยแปะแปะแปะสักหน่อยหนึ่งให้มันดังขึ้น ส่วนเครื่องยนต์ก็ควรจะเบาลงหน่อย แต่มันทำ invert กันหมดเลยไง มันทำแล้วมันสวนทางกันทุกอย่างอะ <laughs> พัฒนายังไงวะ ก็เลยไม่ค่อยได้ขับเบนซ์ แต่ความจริงเรื่องอื่นก็ดีนะมันดีหมดแหละยกเว้นไอ้3เรื่องเนี้ย เรื่องเสียงนี่แหละเรื่องเสียงมันโอ้โหทำสลับหมดเลยไง ใครเป็นผู้พัฒนาเรื่องเสียงไม่รู้ หมายถึงบริษัทเบนซ์นะ มันคงจะก๊อปปี้ของจริงมาแหละ คงไม่ได้ มาแต่งเองอยู่แล้วฮะคงเอา จากโมเดลจริงมา เสียงจริงของรถคันนั้น 200 เมตร ปั๊ม ขอบใจทีหลังไม่ต้องหรอครับ เต็มครับ 70 แน่ ใครมันนอนอยู่กดแต่มันตื่นมา 15 กิโลครับ ใกล้ถึงแล้ว เส้นนี้วิ่งไม่ยากเว้ย เป็น local road ที่วิ่งง่ายนะนี่ ไอ้นั่นแหละวะเนี่ย เปิดไฟเตือนหน่อย เตือนคันหลัง เตือนคันหลังไง ไฟกระพริบสองข้าง ปึ๊บปึ๊บ 50ลดความเร็วครับ ไฟแดงอยู่แล้ว แอด แอดดู พลังเบรกครับ นี่เหลือครึ่งหลอดแล้ว <laughs> ความดัน เนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้วิ่งนะ เราจอดนิ่งๆเนี่ยนะ มีความดันไม่ขึ้นเห็นไหม เนี่ยเพราะงั้นถ้าเกิดตอนที่เราต่อ trailer นะ เราต่อไม่ดีอ่ะ ต่อไม่ดีมันใช้ความดันเราหมดเลยนะ แล้วก็จบเลยครับ ออกรถไม่ได้เลย เพราะงั้นไอ้ระบบเนี้ยระบบ Air Brake Simulation เนี่ยมันจะมีปัญหาตอนที่เราต่อ trailer จริงถ้าวิ่งไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะว่ามันสูบคืน สมมุติเราเลือกเป็น Air Brake Simulation แล้วก็เลือก Trailer ด้วยนะ เป็น Advanced Trailer สองอย่างนั่นแหละ ควบคู่กันมันจะมีปัญหา เพราะว่าถ้าเราต่อไม่แม่นใช่ไหมเราต่อผิดต่อพลาดบ่อยๆอ่ะมันจะใช้ความดันของลมไปเรื่อยๆเลย สุดท้ายลมหมด ลมหมดก็เข้า trailer ไม่ได้ก็ออกเครื่องออกรถไม่ได้จบจอดอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปส่งแล้ว เป็น combo ที่อันตรายมาก โอ้โห แถวนี้มันรถสวยเว้ย เข้ากันเข้ากัน โอ้โห มีหลายแบบเลยนะ มีไอเป็นไซโลก็มี ตู้เย็นก็มาครับ ของเราเป็นอาหารแห้งนะ เป็นตู้อะไรวะ ตู้เก็บของแห้ง เป็นถั่วกระป๋อง ถั่วกระป๋องครับ เอ้ย อ่ะ ตรงตรงแล้วเบี้ยวซะงั้น <laughs> เมื่อกี้มันก็ตรงตรงอยู่แล้ว เหยียบไปทีเบี้ยวเลยโร ทำไมก็ได้วะ ให้มันจิ้มเข้ามาฝั่งซ้ายนิดนึง ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย โอเค โอเค ตรงยังวะ เดินหน้า โอเค เอาเลยอีก โอเค จอด ได้ละ <coughs> เทเลอร์ นี่ สามพ่วง Goodies Euro Goodies เจ๋งจริงๆ ถ่ายมุมนี้ดีกว่า นี่ สีนี่ได้เลยนะ โอเค 288 กิโลเมตร หรือปะเปลี่ยนน้ำมันเป็นลิตรดีวะ มันยังเป็นแกลลอนอยู่เลยนะ แต่ปรับเป็นลิตรก็ได้ ต๊อตนะ ต๊อตไปที่ ลูบลินนะ ถั่วกระป๋องวันนี้ นี่ เราวิ่งเส้นนี้นะ ต๊อต วิ่งนี้ ปื๊ด ขึ้นมานี่ ปื๊ด แล้วก็หักลงนี่ครับ ปื๊ด ยังมีเส้นนี้นะ เส้นนี้มันต้องวิ่งเงี้ย มันต้องวิ่งแบบ ปื๊บ ปื๊บ แล้วขึ้นไอ้นี่ ปื๊บ ปื๊บ แล้วลงนี่ ปื๊บ ปื๊บ เข้านี่ ต้องวิ่งจากนี้มาที่ลูบินหรือไปที่นี่ก็ได้ จะได้เส้นนี้เส้นสีเทา โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป